การเลือกเบราว์เซอร์อะไรดีก็เป็นเรื่องยาก แต่ Samsung มาท้าทายความคิดเห็นนี้ด้วย Samsung Internet for PC ที่มีฟีเจอร์สุดล้ำ Samsung https://new.samsung.com/global/samsung-internet-expands-to-pc-with-new-beta-program ได้เปิดตัว Samsung Internet PC ในรูปแบบเบต้าสำหรับผู้ใช้ Windows 10 และ Windows 11 ครั้งแรกที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่แค่เบราว์เซอร์ธรรมดา แต่มันสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟน Galaxy ของคุณได้อย่างราบรื่นพร้อมด้วยฟีเจอร์ Galaxy AI ที่ช่วยสรุปและแปลหน้าเว็บอย่างอัจฉริยะทำให้การท่องเว็บของคุณสะดวกและรวดเร็วยิ่งขึ้น แต่ที่น่าสนใจคือ Samsung Internet PC ไม่ได้มุ่งเน้นแค่ความสะดวก แต่ยังใส่ใจถึงความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของผู้ใช้ด้วยมีระบบ Smart Anti-Tracking ที่ช่วยบล็อกการติดตามจากเว็บไซต์ภายนอกและ Privacy Dashboard ที่ให้คุณตรวจสอบและจัดการความเป็นส่วนตัวได้ด้วยตนเองแบบเรียลไทม์ แล้วคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับการผสานประสบการณ์การใช้งานที่ราบรื่นระหว่าง PC และสมาร์ทโฟน Samsung Internet PC ช่วยให้คุณสามารถซิงก์ข้อมูลการท่องชมเว็บไซต์ประวัติการเข้าชม และข้อมูลการเข้าสู่ระบบจาก Samsung Pass ได้อย่างลื่นไหล โดยไม่ต้องกรอกซ้ำใหม่อีกรอบฟีเจอร์ Resume Browsing ยังช่วยให้คุณกลับไปอ่านหน้าเว็บที่เปิดค้างไว้บนสมาร์ทโฟนได้ต่อบนคอมพิวเตอร์ทันทีสะดวกสำหรับคนที่สลับอุปกรณ์ไปมาตลอดวัน และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่พลาดไป Samsung Internet PC ยังรองรับการติดตั้งส่วนเสริมจาก Chrome Web Store https://chromewebstore.google.com/category/extensions และมีฟีเจอร์ AI เพื่อยกระดับประสบการณ์การท่องเว็บไซต์เช่น Browsing Assist ที่ช่วยสรุปเนื้อหาหน้าเว็บและ Instant Translation สำหรับการแปลภาษาบนหน้าเว็บที่คุณกำลังอ่านอยู่ Samsung Internet PC Beta จะเริ่มเปิดให้ผู้ใช้งาน Windows 11 และ Windows 10 เวอร์ชัน1809 ขึ้นไป ในสหรัฐอเมริกาและเกาหลีใต้ก่อน และจะขยายไปยังประเทศอื่น ๆ ในอนาคตต่อไปคุณสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Samsung https://new.samsung.com/global/samsung-internet-expands-to-pc-with-new-beta-program และ Sammover https://www.sammover.com/new/samsung-internet-window-pc-first-look-key-feature/ คุณคิดว่า Samsung Internet PC จะเปลี่ยนแปลงวิธีการท่องเว็บของคุณหรือไม่ ชวนมาพูดคุยกันในช่องคอมเมนต์เลย